สบายดีเช้านี้มอนี้เฮายูที่แคมน้ำคลองหลวงพอบางอันนี้จะเป็นคันใดขึ้คืนจากน้ำคลองขึ้นเมืองฝักนี้ก็จะเป็นทางคืนวัดเสียงทองท่าผสมวันนี้จะพาทานมาเที่ยวชมวัดเสียงทองอันนี้เป็นประตูทางเขา้า นี่เลยอันนี้เป็นจุดเก็บปีเนาะปกติแล้วนักท่องเที่ยวมาก็จะามาซื้อปีเพื่อเข้าสมวัดเสียงทองอยู่แถวนี้มาเปงสร้างโดยสมเด็จ พระเจ้าสัญาเชตธาธิราชทำสมทางนี้ก็จะบรรยากาศเย็นสบายทางหน้าก็จะมีพระธาตหน่อยใหญ่ที่ข้าเจ้าสร้างไว้เนาะมีต้นโพใหญ่แล้วก็ดอกไม้ที่สวยงามจะพาทานมาเบิ่งทั้งใน จะมีกองเนาะเขาจะเห็ดนี่จะมีกองใหญ่ทําพคุณก็จะเป็นกองคือกันของนี่เป็นนต้นโพใหญ่ นี่เลยวัดเสียงทองหลวงพ่อบางเป็นวัดที่เก่าแก่และวก็มีซื่อเสียงที่สุดอยู่ในหลวงพ่อบางสวยงามเรรมสม จะพาทานมาเบืองทางนอกก่อนเนาะนี่เลยข้าเจ้าจะรอด้วยแก้วทนผสมนี่จะเปน็นข้าวเกลีทันสม อันนี้จะเป็นหอที่ขาเจาเอมาไววบูชาทางในก็จะมีก็จะมีพระเจ้าเ,าเนาะสวยงาม ทางล่งก็จะมีพระาธาตเขาเจ้ากอไว้ลายอันทางข้างคุณก็จะเป็นอบอลพักเสาของจั่วของผาเนาอบรรยากาศเย็นสบายนี่เขาเเขาจะปลูกดอกกุหลาบกุหลาบ เขาใส่กระแจไว้ยเนาะป็นทางลังก็จะมีหูบต้นโพใหญ่นี่หูบต้นโพใหญ่ธรรมสมอันนี้เป็นทางลังของวัดเสียงทอง นี่ตัวนี้เขาเจ้าก็จะติดหูบสวยงามธรรมสมมีเอกลักษณ์สวยงามอิหลีเนก็จะมีหูบคนตัวพุ่นกับเซนเดียวกันธรรมสม ตัวนั้นก็นเส้นเดียวกัน mm hmm. จะผ่าทานมาเบื่งทางใน mm hmm. ข้าเจ้าให้ปดเก็บ mm hmm. อันนี้เป็นทางนอกทางซง พาทันมาเบิงทางในโอ้โหทางในสวยงามก็จะมีหุบที่เขาจะวาดไวเนาะสวยงามธรรมสมก็จะมีเอกลักษณ์แตวก็มีความหมายของของมันนี่จะพาทันมาเบิงทางในอันนี้ทางในวัดเสียงทอง อา่านใดได้มาก็จะเห็นเนาะนี่พระเจ้าทรรมสม สวยงาม